เถ้าแก่ก็เรียกเราไป แต่ทำยังไงล่ะ ฮะ จะให้เราเลือกเราก็เลือกไม่ได้ เราก็ต้องเอาทั้งสองใช่ไหม ก็ได้เสีย ใช่ไหม คนนั้นก็จะให้เราเลือก คนนี้ก็จะให้เราเลือก เราก็ไม่เลือกสิ ถูกไหม เถ้าแก่กับ เจ๊เมียเถ้าแก่ก็ พยายาม อ่า ออกความเห็นไง ถ้าเราออกความเห็นได้เหรอเนาะ ใครจะไป ไปทำร้ายความรู้สึกเขา เราจะเลือกคนใดคนหนึ่งได้ยังไงจริงไหม แล้วเราก็ไม่ได้รักทั้งสองคนด้วย มันเป็นความใคร่มั้ง ความมักง่ายอะไรประมาณนี้อุบัติเหตุ เราก็ยังมีความรักอยู่กับ เจ็บป่วยอยู่แค่ อ่า เราทำยังไงรู้ไหม ตัดสินใจหนีออกจากโรงงานนะ แท็กซี่ค่าแรงสูงมาก เห็นไหม เสียงานเลย ตอนนี้ก็ไปทำงาน ที่ไม่ไปสมัครงานก็ยากเนาะ วงเวียนใหญ่บางร่างที่วงเวียนใหญ่ตรงนั้น ไปทำงานร้านก๋วยเตี๋ยว ล้างจานจนมือเน่า เดือนละแปดร้อย วงเวียนใหญ่ เห็นไหม แต่อยู่ไม่นาน ก็ อ่า อ่า ก็เลยออกไปทำขายก๋วยเตี๋ยวเอง รถเข็น อยู่สี่แยกแข่ง เห็นไหมชีวิต แป๊บเดียว ก็ มีเรื่องมีราวให้ไปทำงานที่ปทุม ก๋วยเตี๋ยวก็เจ๊ง นะ ที่ปทุมธานี รังสิตเมื่อก่อน คลองสิบสาม เพื่อนชวนไปทำงานสวนส้ม ได้เดือนละพันห้าตอนนั้น ก็ทำอยู่นี่แปดร้อย โอ้ได้เยอะก็ไป สวนส้ม ฮะ คลองสิบสาม ธัญบุรี ไปเป็นหนุ่มสวนส้ม เก็บส้ม ทำใส่ปุ๋ยส้มอะไรเงี้ย มีบ้านพักให้ ทีนี้ก็มี วันเสาร์อาทิตย์ก็มีสาวนักเรียน มารับจ็อบเก็บส้ม เราก็พายเรือเก็บเข่งส้ม นะ นะ ปิ๊งปิ๊ง <laughs> ก็เลยผู้หญิงหนีตามมาอยู่ด้วย ก็เลยได้แต่งงานกันอีก อันนี้คือเป็นครั้งที่สอง แต่งงาน นะอยู่คลองสิบสาม ธัญบุรี ปทุมธานี ได้ลูกสองคน อยู่นานหน่อย นะ ทีนี้พ่อแม่ตามหา ไม่กลับบ้าน ยายเสีย ยายตาย ให้กลับไปบวช นะ แล้วก็เลยบอกเมียว่าจะไปบวชสักสองเดือนอย่างเงี้ย อันนี้ประมาณเดือนกว่าเนี่ยนะ บวชใส่ประเพณีไง ไปแล้วก็สึก บวชได้กี่เดือน เดือนกว่าแล้วสึก สึกมาคนอีสานเนี่ย เขาต้องนอนวัดสามวันสามคืนค่อยจะ เอ่อ กลับบ้านได้อย่างเงี้ย เป็นประเพณี ต้องทำความสะอาดส้วมอะไรอย่างเงี้ย สึกมาวันแรก ก็ไปเจอผู้หญิงอีก <laughs> มานอนด้วย <laughs> บอกคุณอย่ามานอนด้วยนะ เรามีเมียอยู่แล้ว ไม่เป็นไรก็นอนด้วยเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่คิดอะไรอย่างเงี้ย พอตื่นเช้ามาก็ไม่ยอมบอกว่า ต้องต้องเป็นเมียเขาอีกคนนะ เอาไปมากูเลยได้เมียเพิ่มก็ไม่ <laughs> เห็นไหมมีแต่ผู้หญิง ไม่ได้ยังไม่ได้จีบ เห็นไหม อ่า โอ้ทีนี้เมียเมียนี่ปทุมคนนี้ก็ต้องเจรจากัน <laughs> อยู่ด้วยกัน โอ้ย น่าชีวิตกู ได้ลูกสองคน ไอ้คนนั้นไม่มีลูก นะ พอมาทำงานอีก เข้ากรุงเทพอีก อยู่ซอยพานิชทน <laughs> น้ำท่วม น้ำท่วม น้ำท่วมโรงงานนะ แล้วมันผู้ชาย ห้องนอนผู้ชายข้างล่าง ผู้หญิงชั้นสอง อ่ะ เถ้าแก่ก็ย้ายไปนอนในโรงงาน แต่กูไม่ไปนอนไง กูไปนอนตรงชานอยู่ผู้หญิงนะนะ ชั้นสอง <laughs> นอนตื่นขึ้นกูเห็นผ้าห่มมาผูกคลุมกูเลย เฮ้ยใครผ้าห่มมาห่มให้ นะ คืนที่สองไปนอนเลยแกล้งหลับ ไม่นานก็มีผู้หญิงเอาผ้าห่มมาห่มให้ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเขาก็ไม่ได้กลับไปนอนในห้องนอนอีกเลย <laughs> ก็ท้องอีก เออ เอาอีกแล้ว <laughs> เริ่มไปเริ่มมาสี่ห้าหกเจ็ดแปดแต่งคนแปด คนที่เก้ายังไม่ได้แต่ง มาบวชก่อนบวชแล้วเนี่ย ถ้าอยู่คืนอยู่ไปคง ได้เป็นผัวคนแก เลยตัดสินใจบวชนะ จริงๆนะ ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้ไปจีบไปอะไรใครเลยไหม เป็นเรื่องประหลาดมาก แสดงว่ากูไม่เลือก คือว่า รักษาน้ำใจเนาะเอาผ้าห่มมาห่มให้เนาะ ในคืนเดียวก็ท้องเลยนะ มีลูกลูกอีกสองนะ พอบวชมาบวชสี่เดือนกว่า สึกไม่ได้เลย เอาเลยเนี่ย คงต้องอยู่อย่างนี้จนตาย นะ กลับไปเหมือนเดิมไม่ได้ เชื่อไหมว่าการปฏิบัติธรรม พอทำถึงที่สุด นะ มันกลับไปเป็นคนไม่ได้ จริง เพราะฉะนั้นเลิกปฏิบัตินะ เดี๋ยวไม่ได้เป็นคน ถ้าเป็นคนมันต้องเกิดอีก ไม่สนุกหรอก นะ เลิกปฏิบัติเด้อ ถ้าอยากเกิดอยากสนุก นะ ปฏิบัติอานาปานสติ สี่เดือนกับเจ็ดวันเองหลวงตา กลับไปเป็นอย่างนี้ไม่ได้ เข้าตรงนี้ ฝึกไปฝึกมามันไม่มีความรู้สึก ผ่านปุ๊บไป เสี้ยววินาทีเนี่ยเปลี่ยนเลย นะ เชื่อไหมว่าคนคิดมากๆกลับเป็นคนไม่คิด เดินทั้งวันให้มันคิดก็ไม่คิด นะ เนี่ยนั่งอยู่นี่ คิดไม่ได้ ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ ก็เป็นอย่างนี้คงเป็นไปจนตายเนาะ นะ นี่แหละ ไม่มีคำจะพูด ไม่มีภาษาหรอกธรรมะ ที่พูดกันเป็นสมมติทั้งหมด นะ เป็นภาษาเป็นชื่อ แต่ของจริงๆเนี่ย กลับไปเป็นคนไม่ได้ คิดถึงใครก็ไม่เป็น เป็นคนไม่มีหัวใจ นะ เหมือนคนเอาเงินเอาอะไรมาให้เฉยๆ เหมือนคนไม่มีหัวใจ นะ อ่า
ไม่เป็นไรค่ะ
นะ บางคนก็จะบอกว่าหลวงตาเย็นชาไม่สนใจหญิงไม่ใช่ไม่สนใจ เฉยๆ นะ
ต้องใช้หกเหลี่ยม
พี่นอนมันหลวม
ใส่ข้อสดเลย
ไม่ครับอัดครับหลวงตา
เหรอ
ครับแบตมันหมดแล้วครับ
เห็นไหม
ไม่เป็นไร
เหมือนกับเราคิดถึงคนไม่เป็น
เจออ๋อสวัสดีครับ
อย่างโยมมาหาอย่างนี้ เฉยๆไม่รู้จะทำยังไง กับเขา บางทีหลวงตา อยาก หนุนเข้าไปอย่างนั้นก็ไม่ได้ก็รู้สึกปล่อยไป บางคนก็เออทำไมพระองค์นี้เป็นอย่างนี้ อยู่วัดก็เหมือนกัน อยู่ที่ไหนก็เหมือนกัน อยู่บนโลกใบนี้ เชื่อไหมว่าหลวงตานั่งอยู่ที่นี่จนถึงวันตายก็ได้ไม่ไปไหน มันสงบขนาดนั้นเลย มันไม่ใช่สงบแบบไปนั่งสมาธิไม่ใช่นะ สงบตลอดเวลา สงบจากกิเลส จากอารมณ์จากความคิด จากความคิดถึงคนนั้นคนนี้อยากได้อย่างนั้นไม่มี ความอยากได้ไม่มีความอยาก จะเอาเงินมาให้ล้านสิบล้านก็เฉยๆ ให้ร้อยบาทให้สิบบาทก็เฉยๆ มันคล้ายๆคน เย็นชา คนไม่มีหัวใจ นะ ถ้ามีหัวใจแล้วมันทุกข์ มีใจมันคิดถึงคนนั้นคนนี้ <laughs> มีสิ่งที่เก็บไว้ในใจ พอไม่มีใจมันไม่มีอะไรเก็บ มันเก็บไม่ได้ เข้าใจไหมคำว่า เหตุ เกิดที่จิต ใช่ไหม ถ้าดับก็ต้องดับที่จิต ที่จริงก็ดับจิตนี่แหละ ดับเหตุ มันก็เลยไม่มี นะ เพราะมันไม่มีจิตมีใจนะ นะ ทุกอย่างก็เป็นสภาวะธรรมชาติ มันไม่มีเครื่องหมาย มันไม่มีที่หมาย มันไม่มี มันเหมือนกันหมด ทั่วโลก สามสิบเอ็ดภพก็ไม่ต่างจากพวกเราหรอก เพราะมีกิเลสตัณหาเหมือนกัน ถ้ามีกิเลสตัณหาเหมือนกัน มันก็ต้องทุกข์เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นภพไหนก็ตาม ท่านเห็นแจ้ง เห็นแจ้งแบบนี้ ไม่ได้พิเศษเลยเทวดา ไม่ต่างจากพวกเรา ทุกข์เหมือนกัน แย่งผัวแย่งเมียเหมือนกัน แต่มันไม่มีปืน <laughs> มันไม่มีมีด มันก็มีกิ๊ก ทำสงครามแย่งนางฟ้าเหมือนกัน เห็นไหม บางทีเนี่ยโอ้ย นางฟ้าใหม่ๆ อ่า พระอินทร์เนี่ยเอาก่อน เฮ้ย กูเป็นใหญ่เว้ย <laughs> อ่ะ เหมือนกัน ถึงว่า ความเกิดเป็นทุกข์ เกิดเป็นอะไรก็ทุกข์ เข้าใจคำความหมายนี้ไหม มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็ตายด้วย เทวดาก็ ไม่ใช่ไม่ตาย ตายไปก็ไม่รู้จะเป็นอะไรเหมือนเราเนี่ยแหละ ไม่รู้จะเป็นคนหรือจะตกนรกเทวดา อ่า เห็นไหม มันจะมีสุขตรงไหนอ่ะ ไม่แน่นอน สิ่งที่ไม่แน่นอนน่ะเป็นทุกข์ ไม่รู้จะเป็นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนพวกเรา อะ ทุกวันนี้เราอยู่ได้เพราะอะไร อะ อยู่ได้เพราะความอยาก อยู่ได้เพราะตัณหา อยู่ได้เพราะความหวัง อันเดียวกัน นะ หลวงตากล้าพูดเลยว่าพวกเธอนี่แน่มาก เก่งมาก ที่ทนอยู่อย่างนี้ได้ หลวงตาไม่ได้ จริงๆ รู้สึกยอดว่า เออ ไม่รู้อยู่กันได้ยังไง เก่งเก่ง เก่งมาก ผมคิดว่าสุขเนาะ พอทุกข์ลดลงเขาว่าสุข <laughs> จริงไหม ที่จริงมันไม่ใช่สุขหรอก ทุกข์มันลดลง <laughs> อ่า ฮะ เดี๋ยวก็หัวเราะ เดี๋ยวก็ร้องไห้เนาะ ไม่ นอนลงนั่งอยู่คิด ฝันไป ฝันตอนยังไม่หลับไงความคิดเนี่ย <laughs> จริงไหม อ่า พอหยุดคิดก็หายไป วิ่งตามฝัน วิ่งตามความคิด นะ ประหลาด ฝันลมๆแรงๆ นะ แล้วก็เหี่ยวลงทุกวัน <laughs> อ่ะ ตอนสิบสี่สิบห้านี่วิ่งเลย <laughs> ดีดดิ้นมากเลยนะ อ่ะ ตอนนี้สักเฉยชาแล้ว <laughs> อ่ะ มีอย่างเดียวที่ตึง คือหู <laughs> จากตัวอื่นเรื่อยๆเริ่มหย่อนแล้ว <laughs> ยานแล้ว นะ หลวงตาคงไม่พูดเกินไปเนาะ เมื่อก่อนก็คงปิ้งเลยนะเนี่ยเนาะ สิบสี่สิบห้า วิ่งจู้ ตอนนี้ยังไงเอาตูดขึ้นก่อนแล้ว หนักก้น หนักหัว ต่อไปจะยิ่งกว่านี้อีก ไม่คนแก่ก็เป็นคนตาย เอ๊ะ หลวงตา เมื่อก่อนเขาตายตายโหงอ่ะเขาก็เอาใส่โลงเอาใส่ไปใส่เบ้าไว้เห็นไหมสามสี่ปีก็ไปทุบขึ้นมาทำบุญ ทีนี้เขาก็นิมนต์หลวงตาทุบ ทุบไปทุบเสร็จแล้วดู หนังไม่มีเนื้อไม่มีแต่กระดูก ฟันเนี่ยเหลือทุกซี่เหมือนกับคนยิ้มไง ฮะ จริงไหม มองลงไปดูหว่างขา เห็นแต่หมอยนิดนึง หลวงตาก็เลยนึกว่านี่เหลือแต่หมอยกับรอยยิ้ม เพิ่งได้รู้คำว่าเหลือแต่หมอยกับรอยยิ้ม ที่มาจริงๆ โอ้ไม่มีอะไรเลยหายไปไหนล่ะหำหายไปไหนล่ะหยี ฮะ ฮะ โอ้ทำไมหัวกันนะ ดีจริงๆเหลือแต่กระดูก นะ เส้นผมก็ยังเหลืออยู่ เส้นผมเนี่ยอยู่นานขนาดไหนก็ไม่เป็นเชื้อรา อ่าถ้าผมสั้นอย่างนี้ถ้ามันตายผมก็จะยาว มันกินเลือดจนมันเหลืองมันไม่ได้กินโปรตีนไก่หรอก เชื่อสิ นะ มันกองอยู่นะ แต่ปากเนี่ยเหมือนยิ้มไงมันจะฟัน ใช่ไหมตาโบ หายไปหมด อ่า มันดูตรงเนี้ย มีนิดหน่อยเพราะมันเนาะ หมอย อ่า แต่ถ้าคนไม่มีหมอยก็จะไม่เห็นเลย <laughs> จะหาได้ยากเพราะทุบมาแล้ว <laughs> ส่วนมากจะมีไม่มีมากก็มีน้อยเหลือแต่หมอยกับรอยยิ้ม ฮะ ทำไมแย่งกันนักหนาล่ะเนาะ จริงไหม อ่า แล้วมันหายไปไหนล่ะไอ้ใจจิตเนี่ยฮะ ฮะ มันหายไปไหนอ่ะ เหมือนเรานอนหลับ ฮะ เขาเปิดเพลงก็ไม่ได้ยินนะตอนหลับเนี่ยเนาะ บางทีหายใจอยู่เงี้ยเขาเอาขี้มาใส่อย่างนี้ก็ไม่ได้กลิ่น หายไปไหนวะ ฮะ ที่สวยก็เวลามันนอนหลับไปดูนะถ่ายรูปไว้ พระพุทธเจ้าก็มองไปเห็นเนี่ยเห็นสนม สามหมื่นนาง นอนเนาะ เขาเล่น หลับไงเล่นละครเล่นอะไรอย่างเงี้ยยั่วยวน นะ แล้วหลับกันหมดอ่ะ พระพุทธเจ้าเดินไปดูสามหมื่นนาง สาวงามมาท่านมา ฮะ มึงคิดดูสมัยก่อนมันไม่มีกางเกงในเนาะ นอนหลับ ตดมั่งโกนมั่ง ฮะ มึงลองคิดดู พระพุทธเจ้าเดินดูป่าช้าผีดิบ อ่ะ เกิดความเบื่อหน่าย เห็นอนิจจัง เห็นรู้ บางคนน้ำลายยืดนะ จริงไหม แล้วผ้าถุงผ้าถุงเนี่ยนะมาอยู่ตรงเนี้ยหลุดลุ่ยนะ โอ้ยนะหลวงตาจินตนาการด้วยความลามก หมอยแขกเนาะ มันก็ว่าโอ้ย เลยหนีไปบวช จริงไหม ฮะ เพราะอะไรล่ะ มันไม่เหลืออะไรเลย ถ้าจิตเนี่ยมันดับเขาเรียกขาดสันตตินะตอนหลับ เห็นไหม ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะ จริงไหม หายไปหมดเนาะ กลัวก็ไม่กลัวเนาะ แต่พอตื่นกลับมาความรู้สึกนึกคิดกลับมาคิด เห็นไหม เหมือนเดิม เหมือนเดิมอ่ะไม่ได้คิดเรื่องใหม่หรอก นะ อันนี้อนุสัยเก่าสัญญาใหม่ไม่ได้คิดเรื่องใหม่ฝันก็ไม่ได้ฝันเรื่องใหม่ ที่ฝันที่เราไม่เคยเห็นนะคือ เรื่องเดิมหลายภพหลายชาติ สัญญาเก่า นะฝันนี่เขาเรียกเอาอนุสัยเก่ามาฝันฝันใหม่ไปไม่ได้เพราะมันไม่มีสัญญาใหม่ ฝันพรุ่งนี้ไม่ได้หรอก ถ้าพรุ่งนี้ไม่ใช่ฝันมันเป็นญาณทัศนะเป็นอนาคตัง เกี่ยวกับเรื่องฌานเรื่องสมาธิ ถ้าฝันเนี่ยไม่มีทาง มันจะเรื่องเดิมๆ อดีตชาติ บางทีไม่เคยเห็นเคยพบเคยเจอที่จริงนั่นแหละสัญญาเก่าความเก่า ที่เก่า คนก็ไปทุกข์เรื่องฝันอีกนะ ทีนี้ถ้าฝันไม่ดีอย่างเงี้ย ก็จะไปหาหมอให้เขาแก้ให้ ที่ที่จริงเรื่องไม่ดีหลายภพหลายชาติที่ผ่านมาไม่มีเรื่องใหม่หรือเรื่องอนาคตไม่มี ก็ไปหาให้พระหล่อเขาซะ เสียค่าครูค่าคายไป <laughs> ฮะ เพราะฉะนั้นธรรมะ จริงๆอ่ะเห็นไหม มันเป็นเรื่องจริง ที่พูดนี่คือเรื่องจริง จริงไหม มะม่วงหลวงปู่ชาเคยพูดเนาะ มะม่วงลูกเดียว เป็นทั้งมะม่วงเล็กเป็นทั้งมะม่วงดิบ นะเป็นทั้งมะม่วงสุก เป็นทั้งมะม่วงเน่าคนก็เหมือนกันเราก็เคยเป็นเด็กใช่ไหม ตอนนี้เริ่มแล้ว สิ่งไหนเกิดที่หลังก็ไปก่อนฟันเห็นไหมฟัน เกิดที่หลังนะ จะไปก่อนแล้ว ความหล่อหายไปไหนวะครู อ่ะ สมัยก่อนนี่สาวลงมือตีกันนะ <laughs> ตอนนี้หายไปไหนล่ะ